สวัสดีครับ แตงโมหลังจากตัดยอดได้ 3 มื้อครับ 3 มื้อ 4 มื้อ มื้อนี้จะมาใส่ปุ๋ยเร่งยอดเร่งแขนงครับ ขุดหลุมน้อยๆ ครับ แล้วก็หยอดปุ๋ย แล้วเคลียร์ถม ผมบ่ได้ใส่หลายครับ ใส่หลุมละน้อย บ่ถึงช้อนนะ บ่ถึงครึ่งช้อนด้วยซ้ำครับ แต่ละหลุม ปุ๋ยสูตร 15-15 กับ 46-00 ครับ อย่างละครึ่ง ใส่แล้วมื้ออื่นก็สิได้มาคัดแขนงแล้วครับ เอาไว้ต้นละสองแขนง สามแขนง แล้วแต่ความสมบูรณ์ครับ ค่อยมาคัดอีกทีครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกรอบครับ สวัสดีครับ